เด๋อวิเคราะห์ในวันนี้นะผมเราจะมาวิเคราะห์นักเตะของเราแต่ละคนกันนะผมหลังจากที่ศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยจบลงแล้วแล้วเราก็ไม่มีโปรแกรมอะไรเล่นอีกแล้วนะครับผมตกรอบทุกถ้วยนะครับผมก็คนแรกของเรานะผมไปเริ่มที่เบอร์หนึ่งนะครับนายทวารเบอร์หนึ่งของเรานะครับผมอลิสันเบเกอร์นั่นเองนะครับผมคนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแข็งโป๊กมากๆนะครับผมนักเตะสัญชาติบราซิลคนนี้ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีนะครับผมก็ลงเล่นให้กับทางด้านลิเวอร์พูลของเราเนี่ยไปแล้วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดนะครับผมเก็บไปได้ถึง เจ็ดสิบแปด clean sheet นะครับผมแล้วก็ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับผมนี่เป็นสถิติเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับผม เรานะครับผมได้คว้าตัวเขามาจากโรม่านะครับผมค่าตัวเนี่ยผมจำได้ ไม่แม่นนะครับผมน่าจะประมาณ หกสิบหก ล้านปอนด์นะครับผมก็ถือว่าเป็นสถิติสโมสรเลยผมสำหรับการดึงประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดมานะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมมากๆนะผมสำหรับการคว้าประตูมือหนึ่งมาสักคนหนึ่งเพราะว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ยต้องทำความเข้าใจกันว่าด้วยความที่ว่าเป็นนักเตะบราซิลนะครับผมทำให้มีทักษะการด้านใช้เท้าเป็นพิเศษนะครับผมเพราะทุนเดิมของนักเตะบราซิลเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นทางด้านกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นหลักกันอยู่แล้วนะผมและทำให้ทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านนี้นะครับผมก็ซึ่งไม่แปลกเลยที่อลิสันเบเกอร์เนี่ย จะออกมาอ่านเกมตัดเกมใช้ลูกเอ่อเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับผมเขาเนี่ยเคยถูกขนานนามว่าเป็นเมสซี่ในตำแหน่งประตูเลยนะครับผมเพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยเป็นเปรียบเสมือน sweeper keeper นะผมออกมาเป็นเหมือนเป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งคอยเก็บบอลนะครับผมจากเซนเตอร์ที่หลุดมาถึงเขานะครับถ้าเทียบชั้นระหว่างลิเวอร์พูลเราที่เคยมีประตูมาดีๆนะครับผมนึกออกแค่ไม่กี่คนนะครับผมอย่างเช่น เลน่าหรือว่าเจสซี่ดูเด็กพวกนี้เดวิดเจมพวกนี้ถือว่าก็เซฟเหมือนกันนะผมสำหรับสำหรับยุคที่ผมดูนะครับผมแต่ก็ถือว่า ไม่คงเส้นคงวาครับสวิงมากครับสำหรับฟอร์มการเล่นของเขานะครับลิเวอร์พูลเราก็มีประตูดังๆหลายคนนะครับผมอย่างเช่นเดวิดเจมส์เจสซี่ดูเด็ก โฮเซเลน่านะครับผมแต่ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับผมค่อนข้างจะสวิงนะครับผมพอดีก็ดีเลยพอไม่ดีก็คือแบบแย่เลยครับผมก็ลิเวอร์พูลถือว่าการคว้าตัวของอลิสันเบเกอร์มาเนี่ยต้องบอกด้วยเลยว่าน่าจะเป็นขวัญใจของแฟนๆชื่นชอบหลายคนแน่นอนเพราะว่าเข้ามาในระดับเซฟชิบหายเลยคือเซฟทุกลูกนะครับลูกยากๆหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยคือเขาเก็บกินหมดเลยนะผมถึงแม้ว่าคนที่เลือดเย็นอย่างกุนเกโร่เนี่ยล็อกผ่านเข้ามาเนี่ยยังไงก็เสียประตูแน่นอนแต่เขาเนี่ยดักได้นะครับต้องบอกว่าหลายลูกมากๆที่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยกินเขาไม่ลงนะครับคนนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบอะไรในตัวของผู้รักษาประตูคนนี้บ้างนะครับผมยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับผมสำหรับเด๋อวิเคราะห์ในคลิปนี้คลิปต่อไปเบอร์สองของลิเวอร์พูลเราคือใครใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม ต่อหมายเลขสองของเรากันนะครับผมสำหรับโจโกเมสนั่นเองนะครับผมคนนี้ก็คือว่า กลับมาโด่งดังอยู่พักหนึ่งนะครับผมสำหรับตอนที่เราไปเฉือนเอาชนะทางด้านแมนซิตี้ได้ครับผมก็นั้นๆต้องบอกว่ากลับมาสร้างชื่ออีกครั้งนะครับผมในการที่หยุดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้อยู่หมัดเลยครับสำหรับนัดนั้นก็เอาซะฮาแลนด์เล่นไม่ออกเลยนะครับจากนั้นครับผมก็ฟอร์มเด๋อกลับเข้าร่างนะครับผมสำหรับโจโกเมสของเราก็เฟ้อฟ้าเหมือนเดิมครับยังโฉงฉางยังไม่นิ่งเหมือนเดิมนะผมสำหรับเขา โจโกเมสนะครับผมสถิติสำหรับส่วนตัวของเขาเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดนัดนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกก็ทำไปสี่แอสซิสต์แล้วก็ สี่สิบเอ็ด clean sheet นะครับผมที่ลงเล่นไปได้ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรสัญชาติอังกฤษนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวดาวรุ่งของเรามานะครับผมนมนานเหมือนกันนะผมคนนี้ก็คือว่า พยายามปลุกปั้นกันมาหลายต่อหลายคนเหมือนกันเพื่อที่จะให้ขึ้นมาเป็นตัวจริงให้ได้นะผมแต่ก็ยังทำไม่ได้สักทีนะผมสำหรับโจโกเมสยิ่งช่วงหลังๆนะผมใครหลายคนคงหวังให้เจนคอปเนี่ยปั้นเขาขึ้นมาแทนทางด้านฟันไดหรือว่าเจลมาติดให้ได้นะครับผมแต่ก็จนแล้วจนรอดก็ยังไม่นิ่งสักทีนะผมก็วันที่เล่นดีก็ดีเลยนะผมไม่ดีก็คือแย่เลยนะผมตรงนั้นคือบ่อเลยยังไงก็เจาะทางนั้นยิ่งคู่กับเทนเนี่ยยังไงก็เรียบร้อยครับโดนอย่างเดียวครับสำหรับลิเวอร์พูลช่วงนั้น โจโกเมสนี่เขาเคยทำประตูให้เราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใครรู้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมผมนึกไม่ออกจริงกันนะครับผมก็พยายามเปิดดูสถิติหลายๆเว็บก็ไม่เห็นข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับเดอะวิเคราะห์ในคลิปนี้นะผมสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าโจโกเมสเนี่ย ยังไงก็ยังไม่เหมาะสำหรับการที่จะเป็นตัวจริงของเรานะครับผมก็หนึ่งเลยนะข้อที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับการที่คุณจะเป็นกองหลังได้เนี่ยอย่างน้อยนะครับลูกกลางอากาศมาเนี่ยคุณจะต้องเก็บให้ได้ทุกลูกนะผมแต่สังเกตหลายลูกครับโจโกเมสจะไม่ไม่ จะไม่ค่อยขึ้นไป take แต่ว่าเอาชนะได้นะครับผมลูกนี้เป็นจุดบอดหนึ่งจุดเลยนะครับผมสองนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่กองหลังหรือว่าเซนเตอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องทำให้คู่ต่อสู้กลัวก็คืออะไรก็คือลูกเล่นหนักนะครับผมหรือว่ามีความเก๋าเกมมีเอ่อมีเทคนิคอะไรต่างๆที่จะทำให้กองหน้าเนี่ยเล่นได้ยากที่สุดนะผมแต่ไม่ใช่การฟาวแบบฉงฉางแบบโกเมสนะครับโกเมสเนี่ยสังเกตได้เลยว่าการเล่นบอลของเขาเนี่ยจะไม่มีความหนักแน่นไม่มีเลยคืออย่างฟันไดเนี่ยขาดก็ขาดไปเลยนี่พูดถึงยุคที่ฟันไดเขายัง ยังเก่งอยู่นะครับผมก็ ยังหนักก็หนักไปเลยเบาก็หรือว่ายังไงก็ต้องมีเทคนิคมีการดึงมีอะไรจะตัดฟาวแรงขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่อยู่ในเขตอันตรายเนี่ยยังไงก็ไม่โดนใบเหลืองแน่นอนครับผมแต่โกเมสเนี่ย น้อยครั้งมากแล้วก็แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะผมนี่คือหลักๆเลยที่ผมมองว่ายากครับสำหรับคนนี้ที่ จะขึ้นมาเป็นระดับ world class ได้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับโจโกเมสยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยดูนะครับผมแล้วก็เบอร์สามของเราคนต่อไปคือใครใครรู้คอมเมนต์มาคุยกันครับ
หมายเลขสามของเรานะครับผมนั่นก็คือฟาบินโญ่นี่นะผมปราการหลังคนสำคัญนะครับผมถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้ก็จะดูเหมือนจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลของเราไปแล้วนะครับผมด้วยการมาของดาวรุ่งอย่างสเตฟานไบเซติกนะครับผมก็ต้องบอกว่าขึ้นมาทดแทนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตำแหน่งกลางรับนะครับฟาบินโญ่นะครับผมอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับตอนนี้ก็ถูกดึงตัวมาในช่วงประมาณเอ่อ ปี สิบแปด นะครับผมในยุคของเจเกนคล็อปนะครับผมมาจากโมนาโกนะครับผม เจ้าตัวนะครับผมลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้เราไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดนะผมทำไป แปด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็คือว่าทำประตูไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะผมแต่ลูกที่ทำเนี่ยก็คือว่าเป็นเกมสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะผมสำหรับฟาบินโญ่นะผม ก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวดูเหมือนจะหมดอนาคตกับเราไปแล้วในช่วงนี้นะผมแต่ต้องบอกได้เลยว่าถ้วยทุกถ้วยที่เราได้มาในยุคเจนคอปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกำลังสำคัญอีกหนึ่งคนเลยนะผมสำหรับแดนกลางในช่วงนั้นก็ ก่อนฤดู สองสาม ฤดูเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าขาดเขาไม่ได้เลยครับในตำแหน่งกลางรับนะครับผมถึงแม้จะดูโย่งโย่งดูเก้งก้างแต่การอ่านเกมการตัดบอลเนี่ยต้องบอกว่าไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับฟาบินโญ่ในยุคก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ถ้าจะมาเทียบกับในช่วงยุคนี้แล้วต้องบอกได้เลยว่าความแข็งแกร่งการอ่านเกมเซนส์บอลเนี่ยหายไปเยอะครับผมกลายเป็นการเฟ้อฟ้าเข้าบอลโฉงฉางเสียฟาวล์ซะมากกว่านะสำหรับฟาบินโญ่คือตัดเกมไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันไปนะสำหรับลิเวอร์พูลที่จะต้องหาคนขึ้นมาทดแทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวกองหลังตัวใหม่ที่เอามาเข้ามาใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าไบเซติชเนี่ยถือว่ายังเด็กอยู่นะครับผมยังต้องหาประสบการณ์อีกเยอะนะครับผมยังไงก็ต้องมีตัวขึ้นมาทดแทนที่เป็นระดับ ระดับสูงกว่านี้ขึ้นมาแทนนะครับฟาบินโญ่นะครับปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะย้ายไปเล่นในทีมไหนหรือว่ามีใครสนใจนะครับผมก็ต้องรอดูว่าอนาคตของเขาเนี่ยกับทางด้านลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนกันนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่าแข่งขันกันอย่างดุเดือดแน่นอนฤดูกาลหน้าเพราะว่า ฤดูนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับผมทำให้ แดนกลางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน โฉมทั้งหมดนะครับผมทำให้ กลางตัวหลักสามตัวเนี่ยยังไงก็ต้องรู้สึก active ตัวเองมากขึ้นครับผมเพื่อว่าที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า ตัวหลักของเราสามตัวในกองกลางก็ต้องบอกว่าอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็ผ่านเกมหนักๆมาเยอะที่ได้ถ้วยมาเจ็ดถ้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนื่อยกันพอสมควรครับแทบจะไม่ได้มีตัวมาทดแทนเลยจะเป็นตัวเซตเดิมลงทั้งหมดนะครับผมเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้นักเตะของเราเนี่ยกรอบพอสมควรนะครับผมสำหรับการลงเล่นที่ถี่ขนาดนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆคิดว่าฟาบินโญ่เนี่ยความคิดเห็นของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับผมแล้วก็อนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงก็ค่าข้อมูลผิดพลาดอะไรยังไงก็ขอโทษไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม มาต่อกันที่เบอร์สี่ของเรากันเลยนะครับผมก็คือพี่เบิ้มของเราเนี่ยนะครับผมเวอร์จิลฟานไดนะครับผมก็ย้ายมาในช่วงของยุคเจนคล็อปเหมือนกันนะครับผมในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับผมก็ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ค่าตัวกองหลังของเราเนี่ยสูงเป็นประวัติการเหมือนกันนะครับผมอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่า เป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือว่าเข้ามาแล้ว ยกระดับแผงกองหลังของเราเนี่ยได้อย่างมากเลยครับในช่วงที่ดึงมาแรกๆนะครับผม ในยุคนั้นนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเวอร์จิลฟานไดเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะกองหลังที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งได้เลยเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นที่หมายตาของหลายๆทีมเหมือนกันนะผมในช่วงที่มาเป็นยุครุ่งเรืองของลิเวอร์พูลของเรานะครับผมสถิติของเจ้าตัวนะผมตอนเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะผมก็เล่นไปในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอ่อสองร้อยยี่สิบแปด นัดนะครับผมทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์นะผม clean sheet ทั้งหมดในการลงเล่นเนี่ยไป เก้าสิบสาม นัดเลยนะผมก็ต้องบอกว่าแทบจะเกือบจะครึ่งๆในจำนวนที่ลงเล่นเลยนะครับผมสถิตินี้ผมก็อ้างอิงจากทางด้านเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไปด้วยนะครับผม เวอร์จิลฟานไดค์นะครับผมตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงท้ายๆของทางด้านค้าแข้งของอาชีพแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่า ควรที่จะหาคนมาทดแทนเขาด้วยนะผมเพราะว่าก็เนื่องจากที่เป็นตัวจริงแล้วก็เป็นกำลังหลักของเรามาตลอดนะผมจนได้แชมป์มาทั้งหมดนะครับผม จนมาบาดเจ็บนะผมใน นัดที่เล่นกับเอเวอร์ตันนะครับผมบาดเจ็บจากการที่ว่าต้องไปผ่าเข่านะผมแล้วใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะผมก็จะกลับมาได้ก็ต้องบอกว่ากลับมาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมใครจะมองไงไม่รู้แต่ผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะผมมันมีทั้งคนที่ผ่ากลับมาแล้วเหมือนเดิมแล้วก็คนที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมในเชิงวิชาการเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนเดิมในเชิงในเชิงกายภาพนะผมมันเหมือนเดิมอย่างผมผมก็ผ่าเข่าเหมือนกันแต่ก็ เอ่อมันเหมือนเดิมครับมันเล่นแต่มันมีอาการเสียวมีอาการแหยงอาการกลัวที่จะกลับไปเจ็บซ้ำนะครับผมเพราะว่าเจ็บแล้วมันไม่สนุกเลยครับผมเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาอะไรหลายๆอย่างนะผมผมคิดว่าเวอร์จิลฟานไดค์เป็นหนึ่งในแบบนั้นเหมือนผมเหมือนกันครับผมก็ ดูการเล่นสไตล์การเล่นของเขาต่างๆเนี่ยดูไม่ดุดันดูไม่กล้าเข้าบอลเหมือนเดิมนะผมดูดูจะช้าดูจะ ดูจะคิดเยอะไปนะผมจากเมื่อก่อนที่จะปะทะอย่างเดียวนะผมทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะผมก็ถือว่า อยู่ในช่วงที่กำลังหาคนมาทดแทนอย่างเช่นโกนาเต้นะครับผมหรือว่าใครอีกสักคนหนึ่งครับที่เป็นระดับระดับสูงคนหนึ่งนะผมขึ้นมาทดแทนที่เล่นได้เลยอย่างฟันได้เหมือนตอนที่เราซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ support น้องๆไปก่อนนะครับผมสำหรับเวอร์จิลฟานไดค์สำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเวอร์จิลฟานไดค์ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูครับแล้วก็เบอร์ห้าของเราคนต่อไปเป็นใครคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะผมถ้ารู้ว่าเบอร์ห้าเป็นใครเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับผมเจ้าของหมายเลขห้าของเราเนี่ยนะครับผมกองหลังจอมแก่งที่บางนัดก็แก่งบางนัดก็เฟอะฟะนะครับผมคนนี้ก็เป็นคนที่ถือว่ามีบทบาทเข้ามาทดแทนทางด้านเวอร์จิลฟันไดกับทางด้านเจลมาติปของเราได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับผมโกนาเต้นะครับผมตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับผมด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าทั้งแข็งทั้งใหญ่นะครับผมทั้งยาวทั้งใหญ่เลยคนนี้ก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้เราไปนะผมทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดนะครับผมยังทำประตูไม่ได้เลยและแอสซิสต์นะครับผม clean sheet ไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนะผมนี่ข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะผมก็ผิดพลาดประการใดก็ไปโทษพรีเมียร์ลีกนะครับผมไม่ต้องโทษผมผมอ่านจากในเว็บนะครับ เหมือนเดิมครับคลิปนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นักเตะของเราไล่เรียงไปตามเบอร์ทีละคนครับผมว่าใครที่ยัง ฟอร์มเป็นยังไงกันบ้างนะผมปัจจุบันถึงอดีตนู่นนี่นะครับผมแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงกับเราบ้างนะผมสำหรับการที่ ผ่านมาแล้วหลายๆซีซั่นนะครับสำหรับโกนาเต้นะผมก็ต้องบอกว่าซื้อเข้ามาอยู่ในช่วงที่ อุดรอยต่อในช่วงรอยรั่วของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีนะผมในช่วงที่เวอร์จิลฟันไดค์เนี่ยบาดเจ็บนะผมก็ต้องถือว่าในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยก่อนฤดูนี้ที่ช่วงฟันไดค์เขาผ่าตัดไปเนี่ยมีโกนาเต้กับทางด้านโกเมสแล้วก็เจอมาติปที่เป็นตัวหลักๆที่ประคองทีมขึ้นมานะผมหลักๆเนี่ยผมมองไปถึงเจอมาติปมากกว่านะผมที่ประคองทีมขึ้นมาได้ถึงตอนนี้นะครับผมแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาติป drop ไปเยอะทางด้านโกนาเต้ก็ไม่คงเส้นคงวานะครับผมโกนาเต้นะครับถูกดึงตัวมาจากไลซิกนะครับผมก็ต้องบอกว่าการดึงตัวเข้ามาเนี่ยถือว่าเพื่อที่จะมาทดแทนทางด้านฟันไดแต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไม่ดีพอนะครับผมสำหรับทางด้านโกนาเต้นะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเรื่องลูกกลางอากาศหรือว่าลูกหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยการดวลปะทะการ tackle ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อยู่หมัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลหนึ่งต่อหนึ่งที่ว่าฟันไดเนี่ยเคยทำได้ดีเนี่ยเขาก็สามารถขึ้นมาทดแทนได้แต่ก็จะมีข้อผิดพลาดอย่างเช่นพวกเอ่อเวลาเจอกองหลังที่มีความสามารถเฉพาะตัวเยอะนะครับผมยังมีความลนลานอยู่นะครับสำหรับทางด้านโกนาเต้ยังไม่นิ่งเท่าสมัยฟันไดที่ peak ๆนะครับผมก็ต้องบอกว่าฟันไดนี่ก็ไม่ได้ยอทีมตัวเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า คือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในยุคนั้นจริงๆเลยนะครับสำหรับฟันไดก็ในอนาคตโกนาเต้มีอนาคตกับเราแน่นอนนะครับผมก็ต้องให้ระยะเวลาพิสูจน์นะครับผมให้กระดูกได้ขยายให้ประสบการณ์ได้หล่อเลี้ยงตัวเขานะครับผมก็นี่เป็นความคิดส่วนตัวของเด๋อวิเคราะห์นะครับผมก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับทางด้านโกนาเต้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับผมก็มีอะไรมาอัปเดตกันต่อนะครับผมสำหรับช่องอัปเดตลิเวอร์พูลของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่กดเข้ามาดูกันแล้วก็ดูจนจบแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรกันนะครับผมก็ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามาดูกันขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ